มื้อหนึ่งก็จะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยถึงพันถึงพันห้านี่นะค่ะ
Wow!
เจ็ดแปดร้อยถึงพันห้า
เช้าหนึ่งเช้าหนึ่ง <laughs> ก็แต่ว่าก็บ่แม่นทุกมื้อค่ะ
โอ้ย ค่ะ
จะมีกล้วยแล้วก็จะมีบัก
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกษตรอิสานใต้โดยสาวภูจอง ช่องคนอารมณ์ดีมาละค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่ที่บ้านสวนพ่อถวิลค่ะ สมชื่อบ้านสวนอีหลีค่ะ ร่มรื่นเต็มไปด้วยผลไม้รากไม้เต็มบ้านอยู่ค่ะ และมีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกอิหยังเฮ็ดอิหยังก็ขายได้ขายดีค่ะ นอกจากนี้แล้วค่ะ แม่ต้อยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านสวนนี้ เพิ่นก็ยังสิมาสอนเราเฮ็ดการตลาดอีกค่ะพี่น้อง ป่ะไปขอความรู้จากแม่ต้อยกันค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อพุ่นเลยค่ะ แม่เพิ่นอยู่พุ่นป้าพี่น้องไปทำความรู้จักแม่เพิ่นกันค่ะ แม่ต้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยอันนี้เกษตรอิสานใต้โดยสาวภูจองเด้อแม่เด้อ <laughs> มื้อนี้ค่ะอันขออนุญาตมาเยี่ยมชมฟาร์มกบของแม่เนาะแล้วก็ขอความรู้ไปนำเด้อแม่เด้อ
ค่ะ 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 ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ตรงนี้เลี้ยงหยังแม่
เลี้ยง เลี้ยงกบกำลังได้เดือนครึ่งนี่ล่ะค่ะ
นี่บ่
ค่ะเอาลูกฮวกมาตั้งแต่
โอ้
อั่น วาริน บ้านพอกวารินค่ะ
ค่ะ
เอามาสามสิบกิโล
Wow!
ค่ะ
ค่ะ ก็มาลงนี่ล่ะ กำลังอันนี้
โอ้อันซื้อเป็นโล
แต่ว่ามันก็มันก็มีรุ่นหนึ่งที่มัน มันใหญ่ขึ้น ที่ว่ามัน มันใหญ่กว่าหมู่ เราก็จะตักไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะค่ะ กำลังค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ้า
ประมาณสองเดือนนี่ก็พอขายค่ะ ม่วนรุ่นใหญ่
โอ้สองเดือนพอขายโอ้ยลืมค่ะพี่น้องคะอันนี้พิกัดอยู่ไสค่ะแม่ต้อยคะ
อยู่บ้านตูมหมู่หนึ่งเด้อค่ะ
ค่ะ
ตำบลตูม
ค่ะ
อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลค่ะ
<laughs> พิกัดอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเราเฮ็ดดีค่ะค่ะ อันตรงนี้มีจักบ่อค่ะแม่คะ
ตรงนี้ อั่น ถ้าเว้าถึงบ่อกบนี่มันจะมีอยู่ประมาณหกบ่อค่ะ
หกบ่อ
Wow!
ค่ะ เทิงเทิงบ่ออยู่
โอ้
อั่น ซีเมนต์นั่นก็จะมีค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้เอาใส่หลายนะค่ะ ตัวใดที่มันกัดกันนี่เราก็จะเลือกขึ้นบ่อซีเมนต์ไว้นะค่ะ
ตัวใดกัดกัน
เพิ่น ค่ะ ตัวเพิ่นจะใหญ่ก่อนหมู่นะค่ะเพิ่นกัดกันจะเอาขึ้นบ่อซีเมนต์ไว้
โอ้ โอ
บัดพอถ้าแม่น
้
พอ พอมันใหญ่พอขายแล้วเราก็จะเอามาลงใส่น้ำนี่ล่ะค่ะ จั่งจะได้ขาย ลงใส่น้ำแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำให้มันน้ำสะอาดนะค่ะ
อืม
มันจะเป็นสโลแกนว่า
อืม
กบสวยๆน้ำใสๆนะค่ะ
กบสวยๆน้ำใสๆโอ
บ่บ่อกบ ค่ะ <laughs> จั่งสิขายเพื่อว่าบ่ให้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอิหยังนะค่ะ
้
ให้มันคือกบนานะค่ะ
อืม ค่ะโอ
แม่นแม่นกบเลี้ยงอยู่
้
แต่ว่าเราก็เลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติ จะมีผัก ดูดกลิ่น เอ่อ ก็จั่งว่าคนก็นิยมซื้อค่ะ
อืม ผักบุ้งเนาะ
พ่อนี่จะออกตลาดโดยว่าเอาใส่รถซาเล้งไปเลาะขายตามหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
มื้อหนึ่งก็จะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยถึงพันถึงพันห้านี่นะค่ะ
เจ็ดแปดร้อยถึงพันห้า
เช้าหนึ่งเช้าหนึ่ง <laughs> ก็แต่ว่าก็บ่แม่นทุกมื้อค่ะ
อุ๊ย ค่ะ
จะมีกล้วยแล้วก็จะมีบักพริก มีบักเขือ บักแข้ง แล้วแต่เราจะมีของในสวนเราค่ะ
ค่ะแม่เอ้า
ก็จะไปนะ
บัดทีนี้ อั่น จุดเริ่มต้นหรือว่าที่มาที่ไปนี่แม่ ที่ได้มาเฮ็ดกบตรงนี้นี่ค่ะ เริ่มจากตรงไหนคะแม่คะ
ค่ะ เริ่มจาก อั่น ที่แรก อั่น ก็เฮ็ดสวนเป็นสวนผักเนาะค่ะ เฮ็ดนาแล้วก็เป็นสวนผัก มันก็อึดแนวกินเดะ ไปหาธรรมชาติ บัดนี้เราก็เฒ่าแล้วนะ
อืม
ที่แรกอั่น มีบ่อปลาอยู่ อั่น ขุดขึ้นสองบ่อค่ะ เลี้ยงปลามันก็ปลาดุกจั่งซี้ก็นานได้กินแล้วก็เปลืองหัวอาหารหลายนำนะค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเลี้ยงกบเป็นหยังเราก็กินกบหั้นนะ บ้านเราก็มีผู้กินกบส่วนใหญ่อยู่
ค่ะ
ก็เลยเอาลองมา มาเลี้ยงเบิ่งค่ะ ได้สามปีแล้วค่ะนี่
อืม เอ้า อั่น บัดทีนี้เราลงตูมเดียวเลยบ่แม่ หรือว่าเราทยอยเฮ็ดทีละบ่อ
บ่ค่ะ มันมันจะลงอยู่นี่ นี่ นี่สวนอยู่นี่จะลงสองระยะนะค่ะ จะห่างกันประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันจะเป็นสองรุ่นค่ะ
อืม ค่ะ อั่น บัดทีนี้ อั่น การ การถ่ายน้ำของเพิ่นนี่ค่ะ จักเดือนถ่ายเทื่อหนึ่งแม่ เพราะว่าน้ำใสอีหลีค่ะ
อั่น น้ำน่ะบ่ค่ะ ถ้าฝนบ่มาน้ำมันก็จะบก จะประมาณห้ามื้อรึสามมื้อนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเปลี่ยนเบิดเดะค่ะ มันจะมี มีท่อน้ำลอดจั่งซี้นะค่ะเฮ็ดท่อน้ำล้อดไปนี่
โอ
ก็เปิดตรงนี้ขึ้นค่ะ บัดนี้ก็น้ำก็จะไหลไหลไหลออก เอาหยังรัดกบไว้นะค่ะ
โอ
เปลี่ย้น เปลี่ยนแบบไหลหมุนเวียนนะค่ะ
โอ้ ส
พอมันเพิ่นไหลออกสิหลายแหน่ล่ะเนาะ สิอันนั้นแหน่ หั้นบ่แม่นเบิดนะค่ะ ก็ปิดไว้มันก็เปิดน้ำขึ้น
ค่ะ
จั่งว่าน้ำมันก็จะใส
โอ้
สะอาดจั่งซี้ค่ะ
ห้ามื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
ค่ะประมาณค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยเด้อค่ะซำพอแม่นอั่น
ค่ะ ค่ะ
ใสใสน้ำเพิ่น
ค่ะ <laughs>
อืม เอ้า บัดนี้ อั่น เห็นไฟไหมคะ มีไฟล่อแมลงให้กินนำบ่คะยามคืน
ค่ะมันถ้ามี มีแมงเม่า ถ้ายามฝนมาเพิ่นก็จะอิ่มหั้นแหล้วค่ะ เทิงกบเทิงปลานี่จะมีไฟค่ะ
โอ้ อืม
บางทีก็
อืม
เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติก็จะบ่ได้เกลือหัวอาหารค่ะ
ค่ะ เอ้า แม่ อั่น ตรงนี้บ่อละจักตัวแม่ กบแม่นี่
มันก็ประมาณบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ทันรู้ว่าเท่าใด แต่ว่าถ้า ถ้าเว้าถึงว่าจะเท่าใดน้อ <laughs> ห้าหกพันบ่นี่
ห้าหกพัน
ส่ำนี้ <laughs> ให้พ่อเลาคำนวณ
ห้าหกพัน
หา
มีหกบ่อ
อือ ก็ก็มัน
สามหมื่นกว่าบ่
มัน มันจะบ่ บ่เต็มบ่อค่ะ ทางลุ่ม เพราะว่าพายุมาหว่างหั้น
อ๋อ
เพิ่นจะเอา อั่น ฮวกออกไปนะ มันกระจัดกระจายนะค่ะ ก็ทางลุ่มจะบ่
ค่ะ
จะบ่หลายเท่าทางเทิงนี่ปานใดค่ะ
อืม
จะบ่ได้ผล
ค่ะ เอ้า ตัวนี้ อั่น ซื้อพันธุ์เพิ่นมาเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
โอ
ซื้อซื้อพันธุ์เพิ่นมาเลี้ยง
้ อั่นได้ยินพ่อเพิ่นว่าเคยผสมเองนำพร้อมบ่คะ
แม่นอยู่ค่ะแต่ก่อนก็ผสมนี่ล่ะ
ตรงนี้
บัดนี้เวลาเราแยกตัวผู้ตัวแม่อิหยังไว้จั่งซี้นะ มัน มันก็ยาก มันร้อนแดดอิหยังต้องดูแลเขานะค่ะ
อืม เอาแม่ อันปัญหาที่เจอนี่มีหยังแหน่ค่ะ ในการเลี้ยงกบนี่ค่ะ
ปัญหานี่ก็คือ อั่น หนึ่งก็หัวอาหารก็แพงขึ้นกว่าเก่า บัดนี้ก็
ค่ะ
เพิ่นก็โตมาส่ำหนึ่งเพิ่นสิกัดกันเดะค่ะบัดนี้ กินกันน่ะค่ะ อือ บ่แม่นกัดซื่อซื่อเพิ่นจะกินเลยนะคะ
อืม กินพร้อม
ตัวใหญ่จะกินตัวน้อย จั่งว่าเราต้องเลือกนะคะ
อืม
เลือก เลือกตัวใหญ่ออกไปใส่บ่อไว้
ค่ะ อืม
ก็จะลดปริมาณลงแหน่ค่ะ แบบนี้ล่ะ
อืม เอาแม่ อันพาหนูไปเบิ่งอันตัวใหญ่ๆเพิ่นแหน่ค่ะ
โอ้ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ
ตัวที่แบบพร้อมขายไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ย่างออกไปทางพู้น เบิ่งปลานิลอยู่ ปลานิลนี่ก็เลี้ยง อั่น ข้าวต้ม ใส่ อั่น ผักบุ้ง ใส่รำ
โอ้
ใส่หัวอาหารแหน่เล็กน้อยนะค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม
ถ้าเว้าถึง อั่น ปลานิลนี่ก็
เลี้ยงปลานำปลานิลโอ
ค่ะ เราจะต้ม
้
ต้มข้าวแห้งรึข้าวปายก็ได้นะคะ
โอ้
ก็จะเอาผักให้กินนำปลานิล
อืมเอาอันความรู้พวกนี้ศึกษามาแต่ไสแม่อาหารเพิ่นนี่ คิดเองบ่
ก็อันนี้ล่ะค่ะ ก็ไปเบิ่ง อั่น สวน อั่น พ่อพาอยู่บ้านท่าก่อแหน่จั่งซี้นะค่ะ
โอ
พันธุ์ปลาก็เอามาแต่นำเพิ่นนั่นนะค่ะ
้ อืม
ก็เป็น อั่น ลูกข่ายของเพิ่นค่ะ
โอ้ เป็นลูกข่ายเพิ่น
ค่ะ ก็ไปเอาพันธุ์ปลา
อืม
เออ พันธุ์ พันธุ์กบนี่ แต่ก่อนเพิ่นสมก็เอานำเพิ่น บัดนี้เพิ่นบ่สมก็ไปเอาทางอื่นอีกจั่งซั้นนะ เพิ่น
โอ้ แสดงว่าสมยากเนาะแม่เนาะ
บ่ไหว ค่ะ นี่เด้อค่ะมาทางนี้เด้อ
จั่งบ่ได้เฮ็ด <laughs>
ค่ะ อั่น ถ้าเราเลี้ยงไกล ไกลตัวเรานั่น มันก็จะมี อั่น ศัตรูคือมีงู มีนกมานะ งก นกนี่ก็จะมีทั้งกลางคืนกลางวันค่ะ
ค่ะ อันแล้วเราจัดการเพิ่นจั่งใดคะแม่คะ
ก็ต้องใส่ตาข่ายค่ะ
ใส่ตาข่าย
ค่ะ เอาตาข่ายอือตาข่ายคือ
แนวใดน้อตาข่ายบัดนี้
คือตาข่ายล้อมสวนผักนี่ล่ะ
โอ้ เราใส่ไว้ไสแม่
ค่ะ ใส่ไว้เทิงนี่ติล่ะ บ่ให้นกลงไปกินเพิ่น
โอ้ ตอนนี้
นี่เด้ตาข่ายขาวขาวนี่
โอ้นี่บ่ โอ
ค่ะ
้
ค่ะ ตาข่ายขาวขาวนี่
โอ้ ผักบุ้งเพิ่นก็งามงาม ผักบุ้งขายอยู่บ่นี่คะ
ผักบุ้งบ่ได้ขาย ไผอยากได้ก็เก็บเอาไปกินค่ะ
โอ้
แบ่งปันผักบุ้ง
โอ้นี่บ่กบใหญ่
ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้กบใหญ่
ป๊าดโธ่
อั่น อั่น ขายไปแหน่ล่ะค่ะ มันจะมาประมาณว่า อั่น อั่นโล
โอ้ อัน อันนี้พร้อมขายบ่คะนี่
ค่ะขายอยู่ค่ะ
โอ้ คันมีคนมาซื้อก็จับในนี้ให้
ค่ะ แต่ว่าพ่อเลาบ่ทันได้ออกขาย
อืม
บ่ทันได้บ่ทันได้ออกไปค่ะ
โอ้ย ผักบุ้งก็งามงาม
อืม นี่ นี่ล่ะค่ะ
ป๊าด
มันจะประมาณว่าสิบห้าตัวโลนะค่ะ
สิบห้าโตโล
ค่ะ สิบห้าตัวโลประมาณนี้
อืม
มันพายุมาเบิ่งหั้น
โอ้
ที่แรกเอาฮวกก็จะเอามาลง มาลงตรงนั้น
โอ้ฮวก
พอเพิ่นเป็นโตก็จะจับขึ้นนะค่ะ จับขึ้นแพจั่งซี้
อืม โอ้ ตัวนี้ยังน้อยอยู่
ค่ะ ตัวนี้ อั่น อั่น รุ่นพายุมานะคะ
โอ
เหลื้อบ่หลายแล้วก็ส่ำว่าอันนี้ล่ะล่ะ หลุบแล้วล่ะ <laughs> เคิ่งหนึ่ง หลุบเคิ่งหนึ่งแล้วล่ะ
โอ้
นี่มันต้องได้ใช้ตาข่ายถ้าเรา ถ้ามันอยู่ไกลเรานะ
โอ้ใส่ตาข่ายแนวนี้
ค่ะ
อืมอืม
ตาข่ายบัดนี้ก็คันร้อนก็ต้องเอาสแลมมุงแหน่
โอ้แม่อันปีนี้อากาศร้อนไหมมีปัญหากับกบเราบ่คะ
อั่น บ่มีค่ะ เพราะว่าถ้าร้อนเราก็เปิดน้ำลงมาค่ะ
อืม
บ่มีปัญหานี่ล่ะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
พี่น้องคะอันฟาร์มกบเพิ่นนี่พิเศษแรงเด้อค่ะบ่มีกลิ่นเลยค่ะบ่กุยบ่หยัง
<laughs> จะเปิดน้ำมันจะมีท่อไหลทุกอันค่ะบัดนี้ก็จะปล่อยลงนาข้าวพู้นค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้อันปล่อยลงนาข้าว
จะเฮ็ดท่อไว้ทุก ทุกที่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ตอนอันนี้ค่ะ
แสดงว่าเทคนิคเพิ่นสิอยู่ตรงน้ำนี่ล่ะคือ
ค่ะ
บ่มีกลิ่น
นี่ล่ะจั่งว่า อั่น ไปขายไปหยังมันก็ขายดีนะค่ะ มัน
อืม
มันบ่เหม็นบ่อันนี้นะส่ำว่ามันเป็นกบสะอาดค่ะ
ค่ะ สะอาดแรงอีหลีค่ะตัวนี้
ค่ะ แม่น
แม่นเลย
ค่ะ
ข้าวของเพิ่นก็สะอาดเบิดซุแนวเอาโลดค่ะ <laughs>
<laughs>
ออนซอนนำเพิ่น
ตัวนี้จะเป็น อั่น ปลานิลกับอันนี้นะค่ะ
ปลานิล
ปลานิล
โอ้นี่บ่ที่เพิ่นว่าหว่านแหเอา
เออปลานิลกับปลาตะเพียน บ่ค่ะ อยู่หนองเทิง ตัวนี้ปลานิลใหม่ค่ะ
โอ้
ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ให้กินรำกับข้าวต้ม
โอ
กับ้ผักบุ้ง
ห้ำข้าวต้มผักบุ้ง
ค่ะ ก็เอาหัวอาหารใส่นำให้เพิ่นหอม ให้เพิ่นอันนี้นะคะ
โอ้อันนี้เราลดต้นทุนนำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่นอยู่
โอ
เราก็ใส่หัวอาหารบ่หลาย
้ ไสน้อโตเพิ่นบาด
ค่ะ มันก็บ่เห็นนะคะ มันก็จะนี่ติ มันเพิ่นบ้อนขึ้นยุ่มๆๆๆนี่นะคะ
โอ้
แต่บ่ค่อยเห็นโตเพิ่นยังน้อยอยู่นะคะ
เอาเฟืองใส่ให้พร้อม
ค่ะเฟืองก็เพิ่นก็จะกินติล่ะ
<laughs> โอ้กินเฟือง
ค่ะ เฟืองต้นกล้วยค่ะ
โอ
พอเฟือง้เปื่อยเพิ่นก็จะแหบกินนะคะ
โอ้
จะแหบกินอยู่ในนี้
อืมอันนี้อันแรกเริ่มเดิมที่เป็นที่นาแม่นบ่แม่
แม่น เป็นนาเบิด้เลยค่ะ
โอ แล้วปรับเอา
ค่ะปรับปรับเอา
อืม โอ้เข้าท่าแรงเด้อค่ะอยากเห็นปลาเด้บ่เห็น
โต โตเทิงพู้นค่ะ หนองใหญ่ใหญ่เพิ่นจั่งจะ
โอ้
มีปลา เอา ไปเรื่อยเรื่อย
อันน้ำเพิ่นก็สิบ่เลิกเนาะตัวปลานี่เนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะ น้ำนี่ล่ะเพียงหัวเข่าเพียงอันนี้ล่ะค่ะ
โอ้เพียงเข่า
เราก็เอารถไถเฮ็ดนะค่ะ ราคาก็บ่แพง นี่เพิ่นชนให้นี่เบิดนี่ก็สองพันห้า
บัดโอ้ สองพันห้าเบิดนี่นี่บ่ค่ะทั้งเบิดนี่บ่
ค่ะนี่ล่ะม้วน ม้วน ม้วนใหม่นี่ว่าซั้นซะ
โอ้ ม้วนไม้เลี้ยงปลานี่เนาะโอ
ค่ะ เพิ่นก็จะเด้อขึ้นเด้อขึ้นจั่งซั้นนะค่ะ
้ อืมเอาบัดนี้เราก็ถ่ายน้ำคือกบนี่บ่คะ
แม่น เฮ็ด เฮ็ดบ่อไว้เบิดนี่ก็บ่ทันได้ถ่าย เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ทันหลายนะค่ะ
อืม
รอ รอน้ำฝนมาให้มันเต็ม
โอ้ คันน้ำบกเราก็เติมเอาบ่
ค่ะ น้ำบกเราก็ต้องเติมค่ะ
โอ้
แต่ว่านี่บ่ทันได้เติมจักเทื่อ
โอ้
มีแต่น้ำฝนล้วนล้วน
แม่นบ่ <laughs>
ค่ะ
โอ้หัวใจเพิ่นอยู่น้ำเด้อค่ะตรงนี้โอ้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอั่นถ้าบ่ออื่นเขามีน้ำบัดนี้
อันนี้ค่ะ
เขาก็จะซึมมานะค่ะ
อืมซึมซึมในไสคะนี่ในท่อบ่
ค่ะซึมใน ในพื้นพู้นค่ะ
เอ้าแม่นติ
ค่ะ
เอ้า <laughs>
มัน มันก็จะ อั่น ซึมมานำนำ
โอ
นำพื้นมันก็จะมาอันนี้แหละ
้ สำพ่อแม่นเด้อค่ะพี่น้องคะอันต้นกล้วยต้นกกไม้เพิ่นเขียวดีสิแม่นเพิ่นซึมอีหลีกล้วยเพิ่นก็งามงามพู้นน่ะต้นกระท่อมทำใจบ่แม่ตัวนี้
ค่ะ แม่น กระท่อมกระท่อมก้านแดง
อุ้ย ออนซอนเด้ค่ะ
ค่ะ
อันอายุเท่าใดล่ะคะกระท่อมเพิ่นนี่
กระท่อมหนึ่งปีค่ะ
โอ้ ย ปลูกไว้เพื่อความสวยงามบ่แม่
ปลูกอันนี้ล่ะค่ะ ปลูก ปลูกยามนี่ล่ะ
<chuckles>
อั่น
อุ้ย
ยามเดือนกรกฎาอิหยังนั่นนะค่ะ
งามเบิดคุอย่างเอาโลด โอ้ อันนี้บ่คะที่ว่าอัน
ค่ะ ตัวนี้ล่ะที่ว่า
บ่อเทิง
อั่น ปลานิลเอาตึกขายน่ะค่ะ
ปลานิล เฮามีแต่ปลานิลบ่แม่ตรงนี้
ค่ะ ตัวนี้มีปลานิล มีปลาจะละเม็ดค่ะ
จาระเม็ด
ค่ะ
ว้าย
จะละเม็ด <chuckles>
<laughs> โอ้เนาะ
บ่เห็นมันขึ้นซ้ำ <chuckles> มื้อเช้านี้เพิ่นมาตึกนะ
<laughs>
มันก็ อั่น คันตึกใหม่ใหม่จั่งซี้มันก็บ่ทันค่อยอยากขึ้นน่ะนะค่ะ
จ้ะ อืม
มันก็จะบ่ บ่ บ่
เอาอันฟาร์มเฮานี่แม่เฮ็ดมาจักปีแล้วคะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีโอ้ยังใหม่ๆกิมเอี่ยมกิ๊บๆอยู่ตัวนี้
ค่ะ
โอ้ออนซอนผักเพิ่นเด้อค่ะ เขียวงามเบิดคุอย่างเอาโลดกล้วยเพิ่นก็ต้นใหญ่ๆ
<chuckles> ตัว ค่ะ บ่อ บ่อตัวนั้นเพิ่นเลี้ยงเอี่ยนกับปลาเข็งค่ะ ปลาอั่นปลาหมอค่ะ
เลี้ยงเอี่ยน โอ้ย
กับปลาหมอ
มีหลายแนวอีหลีตัวนี้
ค่ะ
แสดงว่าอยากกินหยังก็ย่างหาเอาเองเลย
ก็นี่ล่ะค่ะก็กินปลาอยู่ในนี้ล่ะ
บ่ยากบ่หยัง โอ้
โอ๊ย หว่านก็บ่เห็นปลาขึ้นมาให้เบิ่งซ้ำ <laughs>
โอ้
ปลาก็ย้านคนพอปลา เอ้า
สงสัยเพิ่นย้านคน <laughs> เพิ่นเด้เพิ่นเด้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ มีปลา
เห็นหัวเพิ่นแล้วโอ้นั่นเด้นั่นเด้ปลาดุก
ปลาดุกก็ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะปลาดุก
อู้คือใหญ่แท้
ปลาสวาย ปลาปึง ปลา อั่น นิล อยู่ อยู่ตัวนี้อะค่ะ
โอ้
ปลาข่อ ปลาพันธุ์ผสมค่ะ
โอ้
มีตัวเดียวขึ้นมานี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัว
โอ้
ตัว
บัดทีนี้อั่นพ่อเพิ่นป่วยเนาะคันพ่อแม่พี่น้องมาตอนนี้ก็คือสิได้อั่นตึกแหเอาเองบ่แม่
ค่ะ <laughs> มัน <chuckles>
<laughs> อุ้ยปลาดุกใหญ่แรง
มันบ่ทันอั่นมีขายหลายดอก
ป๊าด
จักหน่อยพ่อเลาก็จั่งสิไปเลาะขาย อั่น
อู
บัดนี้ก็เอาเลาก็ตึกเอาปลาไปนำหั้นนะค่ะ
้
มันบ่ทันได้ว่าสิหลาย
ค่ะ
อั่น หลวงแรงนะค่ะ
โอ้ อั่นเรา
เอากบแหน่ เอาปลา
เราขายกบเป็นหลักบ่แม่ปลานี่เสริมบ่คะ
แม่นแม่น
โอ้
อั่น เพราะหยังดอกปลานี่มัน มันนานใหญ่นั่นนะ มัน มันต้องขวบปีนี่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีกายจั่งซี้นะค่ะ
อืม
ต้องขวบปี คือกบจั่งซี้ก็สองเดือนถึงสามเดือนเราก็ได้ขาย
โอ้กบนี่เลี้ยงสองเดือนสามเดือนปล่อยแล้ว
ค่ะก็ได้ขายไปเรื่อยเลยบัดนี้
โอ้แต่
จนกว่ามันสิเบิด <chuckles>
ปลานี่เป็นปีบ่แม่
โอ๊ย เพื่อเพิ่นสิใหญ่
โอ้
ปี ปีกว่าพู้นติล่ะ ปลาดุกนี่ก็ต้องสามสี่เดือน
โอ้ อืมสรุปว่าเลี้ยงกบคุ้มกว่าเนาะ
ค่ะ เลี้ยงเลี้ยงแนะนำให้เลี้ยงกบถ้ามีตลาดเดะค่ะอือ
ได้ไว อืม เอาบัดที่แม่การตลาดแม่เดะเป็นจั่งใดคะ
การตลาดมีแต่พ่อเลาเลาะขายนำผักนั่นนะค่ะ
โอ้ขายผักนำ
เลาะขาย แต่ว่าในตลาดก็ส่งเพิ่นอยู่ อือ ส่งเพิ่นคือกัน เทื่อละยี่สิบโลจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ โอ้
หั้นบ่ได้ส่งตลอด โดยมากจะเน้นลงว่า
ค่ะ
ว่าไป ไปเลาะขายนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
แสดงว่า อั่น รายได้นี่คันไปขายซุมื้อก็ได้ซุมื้อแม่นบ่แม่
แม่นอยู่ แต่ว่าเราเราต้องเว้น
<laughs>
เราต้องเว้นหมู่บ้านที่ไปเดะ
แนวใดคะ
คือมื้อนี้จะไปสามหมู่บ้านนี่ มื้อหน้าเราต้องไปทางอื่น คันไปหม้องเก่าเพิ่นก็กินบ่ทันเบิดเพิ่นก็เบื่อค่ะ
อืม อือ ๆ
สี่มื้อห้ามื้อจั่งไปหม้องเก่าจั่งซั้นนะค่ะ
โอ้ เราเลาะขายเองเนาะ
จั่งไปหมู่บ้านเก่าค่ะ
โอ้ อั่น บ่ได้ขายผ่านพ่อค้าคนกลางเนาะแม่เนาะ
บ่
โอ้ ดีแรงเด้อค่ะตัวนี้
เราไปนั่งนำตลาดก็ได้ ตลาดนัดโนนแดง แต่ว่านี่ก็เลือกที่จะบ่ไปนั่ง เพราะว่าไปเลาะขายก็แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ขายเบิดนะ
โอ้
เราก็กลับมา
โอ้ การ การตลาดแม่เพิ่นเข้าท่าแรงเด้อค่ะ ไปเลาะขายตามบ้าน
<laughs> มีแต่พ่อเพิ่นน่ะไป
เข้าถึงผู้บริโภคเนาะแม่เนาะ โอ
<laughs> ค่ะ
้ เข้าท่าค่ะ ดีแรงค่ะตัวนี้
พ่อเลาไปขาย คือสวนข้างข้างน่ะเพิ่นก็ไปขายผักคือกัน
โอ
ก็ได้มื้อละเจ็ดแปดร้อย
้
มื้อละเท่าใด เลาจะเฮ็ดส้มผักนำนะ
โอ้
เลาปลูกผักหลาย
ปลูกผักหลายอืม
อือ เลาก็
เพราะ อั่น บัดนี้หนิแม่ คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่น อั่น อยากเฮ็ดคือแม่นี่ ต้องเริ่มต้นจั่งใดคะแม่คะ
เริ่มต้นขุดหนองสาเนี่ย เอาเอารถขุดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่คือเห็นนั่นน่ะค่ะ
จ้ะ
เปิดเบิ่งใน
ค่ะ
YouTube
อืม
หรือไปศึกษาแหล่งอื่นเบิ่งก็ได้ค่ะ
อืม
มันมีหลายหลายหม้องอยู่
อืมเอ้าอั่น
ก็ถือว่า
ต้องมีเงินลงทุนจักบาทนี่ เริ่มต้นแหม
ลงลงถ้าเว้าถึงลงทุน
ในกระเป๋าเรานี่
ลงทุนเงิน เงินหมื่นก็ลงได้ รึอั่น เงินห้าพันหกพันก็ลงได้
อืม
เพราะว่าเราก็ค่อยหาไปเรื่อยเรื่อยนะคะ แล้วแต่กำลังเราสิมี คันกำลังเราบ่หลายเราก็ขุดบ่อ
อืม
บ่อหนึ่งเอามาเลี้ยงซะจักยี่สิบกิโล เอา หมายถึงว่าเอาฮวกมายี่สิบโลจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงกบนะ
ยี่สิบโลนี่จักบาทแม่
อือ
โลเพิ่นขายจั่งใด โลจักบาท
อั่นโลห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
มันก็
อืม
บัดนี้มันก็จะมาเป็นหัวอาหารแหน่จั่งซี้นะค่ะมันประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ได้ขายค่ะ
อืม
อั่น เบิ่งปลา ปลาดุก
อืม
ปลาดุกนี่มันได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแต่ว่า
จั่งว่าค่ะปลาดุก ปลาสวาย อั่น บ่อนี้
โอ้ ตัวใหญ่แรง หัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs>
ตัวหนึ่งนั่นเกือบสองโลเดะ ตัวละโลครึ่ง ถ้าแม่นเอาขึ้นมาจั่งซี้ อั่น เราจะต้องมา มา มา มาคั่วมาแผ่เฮ็ดเป็นถุงนะ ถุงละ อั่น เอ่อ ถุงละห้าสิบบาท มันขายง่าย
อืม
เพิ่นเอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปทอด เอาไปอูก็ได้นะคะ
ค่ะโอ้
ขายดีตั่วปลา อั่น แนวนี้ ปลาสวายก็
ค่ะ
ปลาสวายอยู่นี่บ่เหม็นขิวบ่อันนั้นเดะค่ะ บ่มีอันนั้น อั่น น้ำมันเหลืองเหลืองอิหยังหั้นนะค่ะ เพราะว่ามัน
อืม
มันอยู่กับธรรมชาติ
อั่น อาหารเราก็บ่ได้ว่าไปเร่งหัวอาหารเนาะแม่เนาะ
อือ บ
เราเลี้ยงเลี่ยนแบบธรรมชาติเนาะค่ะอืม
เออ อั่นเลี้ยงข้าวต้มเขา ปลาสวายเขาก็กิน ข้าวต้มคลุกกับรำกับหัวอาหารนี่นะ เขาก็กินคือกันค่ะ
อืม
นี่ ปลาดุกหมู่นี้เขาก็กินคือกันนะ
อืม
จั่งว่าเขาก็เติบโตมาแบบนี้ เราบ่ได้เลี้ยงว่าไส้ไก่รึโตไก่อิหยังอิหยังจั่งซั้นนะค่ะ มันบ่ได้เลี้ยงแบบนั้น
อืม ก็ปลอดภัยกับคนกินเนาะ
ค่ะ
เลียนแบบธรรมชาติ โอ้ เข้าท่าแรงเด้อค่ะ
ค่ะ <chuckles>
เอ้า แม่คะ อั่น มีหยังฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งอยู่คะ
ค่ะ ถ้า ถ้าผู้ใดเฮ็ด อั่น นาข้าวก็พยายามเลี้ยงไว้ท่ากินจักมีบ่อหนึ่ง คันเราบ่มีทุนหลายนะคะ ถ้ามีทุนหลายก็เฮ็ดหลายก็เบิ่งการตลาดนำว่าเราสิขายได้บ่จั่งซั้นนะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ ก็แล้วแต่ว่าซั้นซะ
ค่ะ
อือ นี่ล่ะมันก็เป็นอาหารของเรา เอามาป่นมาแกงมา อันนี้ล่ะ เราก็ปลูกข่า ปลูกกล้วย ปลูกอิหยังนำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ธรรมดากล้วยนี่จะบ่ขาด พ่อไปขายนั่น บัดนี้ลางเทื่อแม่ก็แปรรูปว่าเฮ็ดข้าวต้มผัดไปนำ เฮ็ดข้าวต้มโคมไปนำนะ
โอ
เทื่อละสองร้อยสามร้อยบาทจั่งซี้นะค่ะบัดนี้ก็
้ โอ้ ขายได้เบิดซุอย่างว่าซั้นซะโอ้
ได้ค่ะ
สุดยอดค่ะ
<chuckles>
นอกจากน้ำดี
ค่ะ
กบดี ปลาดีแล้ว
ค่ะ
ก็ยังการตลาดดีนำเด้อค่ะตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็สำคัญ
ค่ะ <chuckles> อั่นไทบ้านเราเพิ่น เพิ่นก็อยากซื้อ อั่น กินนำ นำ นำบ้านนอกเราที่ว่าไปขายคือกันนะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะตัวนี้
เพราะว่าอั่น ในสวนนี่จะบ่มีสารเคมี บ่มีพวกว่ายาฉีดหญ้า พ่อเลาจะตัด เอาเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ให้มันเป็นอันนี้ซื่อซื่อนะคะตัดหญ้าออก
อืม อืม
เอาโพะใส่ในเหง้ากล้วยเหง้าหยังหั้นนะ
อืม
ย่างไปย่างมารึเก็บอิหยังได้จั่งซี้เราก็จะกินเลยก็ได้นะคะ บ่มีอันนั้นดอก
โอ้
บ่มีสารมวลนั้นว่าซั้นซะ
โอ๊ย มีความสุขนำแม่เพิ่นเด้อค่ะ
บ่มีสารพิษ
แม่คะ ปะ บัดทีนี้ อั่น พาหนูไปชมสวนแหน่ค่ะ หนูเห็นสวนแม่งามคักหลายค่ะ
อ่ะค่ะพี่น้องคะ โซนนั้นสิเป็นเลี้ยงกบเลี้ยงปลา มาพ้อโซนนี้คักคือกันค่ะ เอ้า ตรงนี้เป็นสวนหยังแหน่เนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ มันก็จะมีบักเขียบ หมู่นี้ปลูกไว้ท่ากินเนาะค่ะ ก็มีเบี้ยบักพริก
ค่ะ
บักเขียบ บักม่วง
อืม
นี่ล่ะค่ะ สวนคือสวนพื้นบ้าน มีกกกล้วยนี่ล่ะ หั้นบ่ทันเป็นหน่วย ตัวหว่างนี้บ่ทันเป็นเครือ
อันพวมปลูกบ่แม่
อั่น ปลูกค่ะ มันบ่ทันได้ถึงกำหนดมัน
โอ้
ค่ะ
บ่ทันได้ถึงปีเนาะ
ค่ะ กำหนดมันจะพู้นแปดเดือนพู้นเขาจั่งจะออกเครือ
โอ้ คือได้ต้นใหญ่แท้
แปดเดือน
เอ้าใส่ปุ๋ยบ่แม่ เอ้า
บ่บ่ได้ใส่ค่ะ
ปลูกแนวใดนี่
อั่น ตัดหญ้า <chuckles> ตัดหญ้าแล้วก็เอาใส่ข้างมัน <laughs> ปุ๋ยแฮ่งแพงซูนบ่ได้ดอกปุ๋ยนี่
<laughs> โอ้
มีแต่เอาตัดหญ้าออกแล้วก็เอาใส่นำ อั่น พื้นค่ะ นี่ล่ะเป็น เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะ
ต้นใหญ่แรงเดะค่ะ
บักม่วงหมู่นี้คือกัน บักม่วง บักเขียบ บักหยังหมู่นี้คือกันค่ะ
แสดงว่าจักหน่อยนี่
ก็เลย
คันแม่นมี มีเครือมีผลผลิตก็ได้ขายเบิดเนาะแม่เนาะ
ก็ได้ขายค่ะ ได้ขาย
โอ
เอาไป้ขายก็ อั่น มัน
บักเขียบก็ดก
ค่ะ ถ้ามัน
เอ้าอั่น มันคือ
อืม
คือเขียวคือบ่มีเพลี้ยหึบ่ได้ฉีดยาแม่นบ่แม่
บ่ <laughs>
เอ้า คือเป็นแนวนั้น <laughs> เอ้า เพลี้ยบ่มีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องคะ
แต่ว่าอั่น ถ้าเป็นเพลี้ยน่ะเราก็มีน้ำส้มควันไม้อยู่ค่ะอั่น
โอ
เอ่อ
้
อั่น สวนข้างข้างหั้นเพิ่น เพิ่นอันนั้นนะ เพิ่นเฮ็ดน้ำส้มควันไม้นะค่ะ เพิ่นเผาถ่าน
โอ
เพิ่น้ก็เอามาให้ก็ซื้อนำเพิ่นค่ะก็บ่แพงดอก
โอ้ เผาถ่านได้น้ำส้มควันไม้
เออบัดนี้เออ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามาให้ก็ผสม ถ้าเป็นเพลี้ยเราจะฉีดนะคะ
อืม อืม
เราจะฉีด
เอ้า อั่น
ได้
สงสัยแรงค่ะ มันงามผิดปกติแหม <laughs> บ่มีเทคนิคหยังพิเศษบ่แม่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ธรรมดาอั่นเออ บ่ค่ะบ่ได้ใส่หยัง
โอ้
เห็นบ่นำข้างมันก็มีตั้งแต่หญ้าที่ว่าเลาตัดนะ นี่ นี่เพิ่นบ่ทันได้ตัด
โอ้ เวลาเราตัดหญ้าเราใส่โคนเพิ่นบ่คะ
ตัด ค่ะ ค่ะ ตัดแล้วมันก็มี อั่น อั่น คาดฝอยก็เอาขูดใส่ ขูดใส่ค่ะ
โอ้ บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่ บ่
ปุ๋ยคอกใส่บ่
บ่ปุ๋ยมัน
ฮ้วย
มันบ่ได้เลี้ยง
<laughs>
อั่น งัวบ่ได้เลี้ยงอิหยัง บัดนี้ปุ๋ยเคมีก็แฮ่งแพง
โอ้
ปุ๋ยคอกก็แพงค่ะ
ค่ะ อืม ขี้ดินเราก็เป็นขี้ดินหม้องนี้เลยเนาะ
ค่ะ
บ่ได้เอามาจากหม้องอื่นเนาะ
ค่ะ บ่ค่ะขี้ดินอยู่กับนี่ล่ะ
อื ม
นอกจากก็โกยหนองสาขึ้นมาแหน่จั่งซี้นะ
โอ้ เข้าท่าแรงเด้อค่ะ
ก็เก็บกินอยู่ในนี้ล่ะค่ะ
เบิ่งย่างไปเบิ่งก่อน
มันก็สิมีบ้งมีแมงอิหยังแหน่ธรรมดาเราล่ะ ตัวใดมันเป็นบ้งเราก็บ่กิน
บ่มีเดะค่ะ <laughs> แม่
บ่แพงค่ะ ตัวนั้นก็ใส่ต้มกบค่ะ
คือ
ใบส้มโมงค่ะ
ใบส้มโมงค่ะ
ค่ะ
นี่
ปลูกไว้ถ้าใส่ต้ม
ของหายากอันนี้ปลูกบ่แม่
ต้มกบ ต้มปลาค่ะ
โอ้ ปลูกหรือขึ้นเองคะตัวนี้
อั่น ปลูกค่ะ เอาเบี้ยมันมาปลูก
โอ้
ค่ะเบี้ยมาปลูกไว้ถ้าใส่
ส้มโมง ภาษากลางเอิ้นว่าส้มแขกแม่นบ่
บ่ ส้ม ส้มอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น
บ้านเราเอิ้นส้มโมง
<chuckles> แต่บัดนี้เราเอิ้นส้มใบมงค่ะ
โอ้ โอ้ ออนซอนแรงค่ะออนซอนเบิดคุอย่าง
ค่ะ ค่ะ
กล้วยนี่แหมบ่ทันได้ฮอดแปดเดือนเนาะ
บ่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นแตกกอหลายแรงเดะค่ะ
ค่ะ <chuckles> บ่ทันได้แต่ง อั่น อันนี้ออก คันถ้าพ่อเลา อั่น สำบายบ่เลาก็ อั่น จะแต่ง แต่งต้นมันนะค่ะ ก็จะเอาลงไปให้ปลาคือเก่า
เอ้า อันนี้บ่ทันแต่งบ่ค่ะ
ใบกล้วย ค่ะ บ่
เอ้า คือจั่งบ่มีฮอดอิหยัง <laughs> โอ๊ย
เรา เราก็ต้องตัด อั่นตัดใบที่ว่ามันอันนี้ออก เออ รุ่นหนึ่งเพิ่นแต่งไปแล้วแม่นอยู่นี่
โอ้
ตัดใบมันก็เอาไปให้ปลา
โอ้
ก็เป็นอาหารปลาเบิดนั่นล่ะ อั่น ต้นกล้วย แต่ว่าต้องปลานิล ปลาตะเพียน แต่ว่าเน้นหนักลงปลานิล ปลาตะเพียนหลายนะคะเพื่อมัน
อืม
ให้มันกินพืชนำ มันจั่งประหยัด
อันอันนี้ก็สามารถเป็นอาหารได้เบิดบ่คะ พวกใบก็ให้บ่โอ้
ค่ะได้ค่ะ ได้เป็นเทิงอาหารพืชเพิ่น
สับสับบ่
เราก็สับลงเหง้ามันก็ได้ เราสับไปให้ปลาก็ได้นะคะ
โอ้ อั่น แม่ เขาบอกว่าคันสิให้เบิ่งคนที่แบบว่าใส่ใจบ่ใส่ใจให้เบิ่งอยู่ที่การปลูกกล้วย
อือฮึ
กล้วยของแม่นี่บ่มีใบเสียเลยเดะค่ะ แสดงว่าเป็นคนใส่ใจแรงเด้อค่ะ
<laughs> ปานนั้นว่า
นี่เคล็ดลับ
ว่าบ่ทันค่อยได้เฮ็ดเดะนี่
บ่
เออ ธรรมดาจะใบน้อยน้อยเล็กเล็ก
โอ
เก็บแม่นอ้ยู่ค่ะ
ปกติแปลนกว่านี้บ่
เออ ค่ะ
โอ
พอ้เลาก็จะตัดอยู่เรื่อย
เพิ่นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีเด้อพี่น้องคะ
<laughs>
อั่น เบี้ยบักพริกขายอยู่บ่แม่ เผื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้
เบี้ยบักพริกมัน มันบ่พอปลูกดอก เพิ่นเฮ็ดกล้าน้อยน้อยหนึ่งค่ะ
โอ้ อันนี้เอามาปลูก
จะปลูกติล่ะ มันไถไว้นะ
โอ้ เอามาปลูกเจ้าของเอง
ปลูกค่ะกล้าไว้ปลูก เพิ่นบ่อึดดอกเบี้ยบักพริก
อืม
อั่น นำตลาดนัดนะค่ะ เขาขายนั่น
อืม
หลายตั่ว
อั่นเห็นของแม่งามแหม
นี่เห็น
ก็เผื่อเผื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้
ค่ะ บ่ค่ะ มันมีน้อย
โอ
บางทีอันนี้มันบ่ทันได้ตัด
้
ถ้าตัดแล้วพอเลาก็ใส่เหง้าบักแข้งแหน่นี่ เห็นบ่ม่วนนี่กำลังปลูกใหม่นี่
โอ้ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวเนาะ
เราก็ปลูกบ่ทันได้เดือนหนึ่ง
บ่ทันได้เดือน โอ้กล้วย
ค่ะค่ะ กล้วยบ่ทันได้พอเดือนนี่
อ๋อ
จั่งว่ามันกำลังใหม่
บักแข้งเพิ่นก็แต่งกิ่งบ่จักคือจั่งต้นเตี้ย
ปลูก ปลูก บ่ค่ะ มันมันมันอั่น
ธรรมชาติบ่
มันเกิดอยู่แล้งนะ ปลูกตอนแล้งแล้งน่ะค่ะ มันก็เลยบ่ทันใหญ่
โอ้ พี่น้องคะ
ค่ะ
มีผักเสี้ยนนำเด้อค่ะ รู้จักบ่ผักเสี้ยน ขึ้นเองบ่แม่
<laughs> ขึ้นเองตัวนี้ แต่ก่อนเป็นแปลงผักเสี้ยนเก่าค่ะ
จักหน่อยสิบ่มีเลยเด้อค่ะผักเสี้ยน
ค่ะ <chuckles> บ้านนั้นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหลาย เพิ่นจะเฮ็ด อั่น ส้มผักเสี้ยนขายค่ะ
โอ้
บ้าน บ้านหลังข้างกันนี่
ส้มผักเสี้ยนอืม
เออ เลาไปขายก็ดี ขายดี
อ้าวแม่คะ คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเข้าสนใจเข้ามาเบิ่งงานนี้มานะ
อืม
มาได้บ่คะ
มาได้อยู่ค่ะค่ะ
บ่ อั่น ขอเบอร์โทรแหน่แม่
เบอร์โทรบ่ ศูนย์หกสาม
ค่ะ
ศูนย์ห้าหก สี่แปดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
อั่น แม่มี Facebook บ่คะ
แม่นค่ะ เฟซบุ๊กเป็น อั่น พ่อวินแม่ต้อยนี่แหละค่ะ
อ๋อ โอเคเลย อั่น เป็น Facebook ส่วนตัวเนาะ โอ้
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้เบิ่งกบเบิ่งปลาสุขใจอีหลีค่ะ
อืม
<laughs> เว้าแล้วก็อยากกินกบกินปลาเพิ่นแล้วล่ะบัดทีนี้ <laughs> ค่ะ
<laughs>
มื้อนี้ก็ได้ย่างชมฟาร์มเพิ่นเนาะ แต่ว่า อั่น เชื่อว่าความรู้แม่เพิ่นสิหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสาวภูจองสิพามาอีกค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บุกแบบบ่ได้นัดไว้ค่ะพี่น้องค่ะ
<chuckles>
<laughs> ก็ขอบคุณแม่ต้อยหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคือกันค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ที่มาเผยแผ่
ค่ะ
ให้หมู่ได้รู้ แม่นว่าน้อยน้อยก็ช่างว่าซั้นซะ ก็เพื่อผู้มีทุนน้อยเนาะ ผู้มีทุนหลายก็เฮ็ดหลายว่าซั้นซะ ค่ะ